สบายดี LT Vision จีน ลงทุนขุดค้นและแปรรูปแร่โพแทสที่เมืองท่าแขกแขวงคำม่วน เมื่อต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับ ท่านจันทบูรณ์ รัตนวงศ์ผู้ช่วยนายกรัฐมนตรีสปป.ลาวและคณะ ลงพื้นที่เยี่ยมชมบริษัทเอกชนจีน ลาวไข่หยวนไมนิ่งโซลซึ่งลงทุนขุดค้นแร่โพแทส ที่บ้านลำมะลาดเมืองท่าแขกแขวงคำม่วน โดยมีผู้อำนวยการของบริษัทได้ให้การต้อนรับและกล่าวว่าในช่วงมกราคมถึงสิงหาคมที่ผ่านมาบริษัทสามารถขุดค้นแร่โพแทสดิบได้ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ตัน สามารถแปรรูปผลิตภัณฑ์ได้ สามแสนสองหมื่นสามพันหกสิบสี่ ตัน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบแปดจุดเจ็ดสี่ ของแผนการจำหน่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยส่งออกไปจำหน่ายยังประเทศต่างๆ เช่น ไทย เวียดนาม จีน อินโดนีเซีย เกาหลีใต้ และญี่ปุ่น จำนวน สองแสนเก้าหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบ ตัน และจำหน่ายภายในประเทศ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตัน โดยมีบริษัทเป้าหมายการพัฒนาไปสู่การเป็นผู้ผลิตแร่โพแทสที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สำหรับการลงทุนในสปป.ลาวในระยะแรกบริษัทได้ลงนามสัมปทานว่าโดยการขุดค้นแร่และแปรรูปแร่โพแทสระยะเวลาสัมปทาน สามสิบ ปี ก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่บ้านลำมะลาดเมืองท่าแขก สามารถค้นพบปริมาณแร่โพแทสสะสมประมาณ สองร้อยสิบแปด ล้านตัน บริษัทจึงเข้ามาลงทุนและก่อตั้งโรงงานแปรรูป มีกำลังการผลิต ห้าแสน ตันต่อปี ต่อมาในระยะที่สอง บริษัทได้อนุญาตสัมปทานพื้นที่ เก้าสิบสองจุดสองสี่ ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมบริเวณเมืองท่าแขก เมืองเซบั้งไฟ แขวงคำม่วน และเมืองไซยบุรี แขวงสะหวันนะเขต ปัจจุบันบริษัทมีพนักงาน หนึ่งพันสองร้อย คน ก็คือคนจีน สามร้อยห้าสิบ คน และคนลาว แปดร้อยห้าสิบ คน และมีแผนจะลงทุนก่อสร้างโรงงานแปรรูปแห่งที่สอง มูลค่าการลงทุนประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ การจ้างงานในท้องถิ่น ห้าพัน ตำแหน่ง กำลังการผลิตสูงสุดอยู่ที่ สองจุดห้า ล้านตันต่อปี ซึ่งจะส่งผลให้บริษัทมีกำลังการผลิตรวมอยู่ที่ สาม ล้านตันต่อปี แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี